6โมง49 นาทีครับ วันอังคาร เราอยู่ที่ Time Frame H4 คู่ทองคำครับ เรามาดูครับโครงสร้างราคาของ H4 ครับ เป็นเทรนขาขึ้นเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ทุกคนรู้ครับ เทรนขาขึ้น แล้วจุดย่อของเขาอยู่ตรงไหน low ตัวไหนที่ส่งให้เกิด High นะครับ เราก็จะได้ตรงนี้ครับ มันมีการ break high ชุดนี้นะครับขึ้นไปนี่ครับด้วยแท่งเขียวนี้นะ จุดนี้ครับเราจะเรียก BOS หรือ Break of Structure แล้วคำถามครับ low ไหนที่ส่งให้เกิดการ Break of Structure เราก็จะใช้ histogram สีแดงนี่นะครับสำหรับคนที่มาเรียนกับเรานะ ก็จะได้เครื่องมือตัวนี้ครับไปใช้ฟรีๆเลยเราได้ low นี้แล้วเสร็จปุ๊บ เราก็จะกาง Fibo นะครับ เพื่อหาจุดที่เขาย่อลงมา และเราจะทำการ buy ขึ้นไป โอเคไหมครับ ตามโครงสร้างราคาของกราฟเราไปดูครับ เราได้ low แล้วนะ อันนี้เราก็กาง Fibo ครับ จาก low นี้นะฮะไม่มาโอเคปั๊บเพื่อนๆไปกางเองนะ ผมจะกางให้ดูคร่าวๆนะครับ เห็นไหมครับ กรอบสีขาวผมที่ตีไว้ล่วงหน้านะครับ ก็คือ 61.8 ถามว่า 61.8 นะครับ โซนเดียวไหมที่เราจะ buy ได้ไม่นะครับ 78 88.7 เนี่ยก็ได้นะครับ ถือว่าเป็น golden zone เหมือนกัน นี่ครับเราก็ตีกรอบไว้เลย 2 โซนนี้นะครับ เราเอา Fibo ออกครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นชัดเจนขึ้นนี่ครับ นี่ใน time frame 4 ชั่วโมง คราวนี้เราไปดู 1 ชั่วโมงครับ 1 ชั่วโมงกับ 4 ชั่วโมงครับ ส่วนใหญ่มันจะไปในแนวทางเดียวกันนะครับ เหมือนกันครับ เบื้องต้นนะครับ เราได้นะครับวิธีเช็คโครงสร้างราคานะครับ เราได้ high อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น high ล่าสุดนะครับของ cycle นี้ที่กราฟวิ่งขึ้นมา กราฟวิ่งขึ้นมานี่นะนะครับ พอเราได้ high ในคำถามคือ low ไหนครับที่ส่งให้เกิด high ตัวนี้ครับ เราก็จะได้ histogram ชุดนี้ครับ นี่ครับ ชุดสีแดงนี้นะ ก็จะตรงนี้พอดีนะครับ เป็น histogram ชุดนี้ครับ ที่ก่อให้เกิด low และส่งให้เกิด high นะครับ ซึ่งก่อนนี้หน้านี้ครับเขาจะเป็นอย่างนี้ครับเขาจะเป็น low นี้ซึ่งตรงกับ histogram ถูกไหมครับเพื่อนๆ แล้วขึ้นไปทำ high นะครับ ซึ่งจะมี histogram สีเขียว confirm และย่อลงมามี histogram สีแดงนะครับ นั่นเรานับเป็น low เห็นไหมครับ แล้วเสร็จปั๊บเขาดันขึ้นไป มีการ break of structure ขึ้นไป และย่ออีกครั้งนี่ครับ เป็นตัวล่าสุดครับ เป็น low ล่าสุดที่ดันให้เกิด new high ตัวนี้นะครับ ถามว่าตัวนี้เป็น high ไหมครับ เป็นครับ แต่ยังไม่ใช่ new high ถามว่าตัวนี้ครับเป็น low ไหมครับ เป็น low ที่ไม่ได้ปิดต่ำด้วยเนื้อเทียนต่ำกว่า low นี้โอเคนะ เพราะฉะนั้นจุดที่เป็น major ของเราเป็น low นะครับ ก็คือเป็น low นี้กับ high นี้ เพราะฉะนั้นตัวตอนนี้ครับ time frame 1ชั่วโมงเนี่ยครับเป็น up trend ครับ แล้วลักษณะโครงสร้างครับวิ่งนะครับอยู่ในกรอบ high ตัวที่ผมวงกลมนี่นะ แล้วกรอบ low นะครับที่ผมวงกลมเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีการวิ่งลงมาทำ low ทำ high ที่ไม่ใช่ new high นะครับทำ low ก็ไม่ใช่ new low นะแล้วก็มี high มี low อยู่ตรงเนี้ยวิ่งอยู่ในกรอบ ใน time frame ทั้ง 4 ชั่วโมงและ 1 ชั่วโมงก็คือเป็น up trend ทีนี้ up trend นะครับเราย่อ buy เราย่อ buy นะ แต่ตอนที่เขาขึ้นไปเนี่ยครับไปเด้งขึ้นไปเนี่ยครับเราจะ sell ได้ไหมเรา sell ได้ แต่เรา sell ตามแนวต้านนะ เรา sell ตามแนวต้านเรามาดู price action ที่เขาทำให้เราเห็นครับ price action ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับที่จะให้เรา confirm ว่าถ้าเขาจะย่อลงเนี่ยนะครับทั้งที่เขาเป็นเทรนขาขึ้นนะ แต่เขาจะย่อลงมาไหนครับ มาโซนเนี่ยครับ ย่อลงมาไหนครับ มาโซนเนี่ยครับที่เราจะ buy นะครับ ระยะวิ่งของเขาเนี่ยครับมีไหม ถ้ามีนะครับ แล้วเขามีสัญญาณให้เรา sell ครับ เรา sell เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าตัว sell ล่าสุดนะครับของ time frame 4 ชั่วโมงที่เขาทำให้เราเห็นก็คือเป็น PA sell ชุดนี้ครับ <coughs> นี่แท่งแดงนี้นะครับ แท่งแดงเนี่ยแดงใหญ่นี่นะครับกลืนกินแท่งเขียวนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น PA sell นี่ครับ PA sell ตัวนี้และมีไส้หลังซิกในการเช็คระยะการวิ่งของเขาสำหรับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็คือ 1,500 กับ 3,000 ซึ่งเขาวิ่งครบ 1,500 แล้วตอนนี้ครับเขาพักตัว ถ้าเขาจะวิ่งต่อครับเขาก็จะวิ่งได้อีก 1,500 เป็น 3,000 นึกออกไหมครับ เป็น 3,000 ซึ่งมันจะอยู่บริเวณโซนแนวรับสำคัญเลย ซึ่งถ้าเขาดันลงมานะครับเขามีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไป เพราะนั้นจังหวะเนี่ยครับเพื่อนๆรอในการที่จะ buy นะครับ อยู่ที่บริเวณราคาประมาณ 62 64 62 ได้เลยนะครับ จุดนี้ครับที่เขาจะวิ่งลงมา ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ 77 มีระยะวิ่งลงมานี่ประมาณ 5 600 5 600 จุดนะครับในการที่มาถึงโซนนี้นะ แต่ถ้ารอได้สมมติเรารอนะครับ เราอยากจะได้โซนที่มันเป็นโซนมีนัยยะนะครับของ Fibo ก็คือกรอบสีขาวนี้ กรอบสีขาวนี้ครับที่ราคาเท่าไหร่ครับ ที่ราคานะครับ45นะครับเป็นกรอบราคานะ4535พันจุดกรอบนี้นะครับถ้ากรอบนี้นะครับเราหลุดหรือไม่ได้เข้าออเดอร์หรือเราเข้าไปแล้วชน SL นะครับกรอบสุดท้ายนะครับคือกรอบนี้ครับก็คือที่ 4207 กับ 4290 เนี่ยครับกรอบนี้นะครับบริเวณนี้เลยนะครับก็จะเป็นเส้น Fibo 78.6 กับ 88.7 นะครับในการที่เราจะเข้าออเดอร์ แล้วเวลาเราเข้าออเดอร์ทำไงครับ เราย่อยลงไปที่ time frame M5 ครับM5 นะ ถ้ากรณีที่เราจะ buy นะครับ เรารอให้เขามาถึงเนี่ยครับโซนที่เราทำไว้เนี่ยครับเส้นที่เราตีไว้เนี่ยครับแนวรับนะครับ มาถึงบริเวณนี้แล้วเกิดสัญญาณก็คือ PA buy แล้วเราค่อย buy นะครับ เพื่อนๆครับใน time frame M5 นะ ให้เกิด PA buy ก่อนนะ แล้วเราค่อย buy ขึ้นไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะ sell ลงมานะครับ ถ้าจะ sell ลงมานะครับ ลักษณะการ sell ลงมานี่ครับ เราใช้การ break out นะครับ break out แนวรับ แนวรับตรงไหน แนวรับตรงนี้ครับ แนวรับตรงนี้นะ นี่บริเวณนี้เลยครับ เส้นเหลืองเราเนี่ยครับ เราเอาตัวเลขกลมๆเนาะ ตัวเลขกลมๆได้ไหมไม่ได้นะครับ อยู่ที่สัก ประมาณ 73 นะครับ หลุด 73 ไปนะครับ มีแท่งแดงนะครับ แทงลงมายาวๆ มีแบบมี volume ลงมาหลุด 73 นะครับ ถ้าเราจะ sell นะครับ เราค่อย sell ลงมา แล้วก็มาทำกำไรอยู่ที่ 4263 ระยะทางก็เกือบเกือบพันจุดนะครับถ้าเราไม่ได้เข้าเป๊ะๆเลยก็ 500-600 จุด แล้วมาถึงจุดนี้ครับ ถ้ามีสัญญาณการกลับตัวขึ้นเราค่อย buy โอเคนะครับสำหรับการเช็คโครงสร้างราคาสำหรับ เย็นวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ